สวัสดีครับ วันนี้ร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ ก็วันนี้ก็จะพามาดูมีด BENCHMADE นะครับ แบรนด์เนี้ย เจ้าผีเสื้อเนี่ยครับ นี่ ก็ของที่ร้านตอนนี้เอาเข้ามาอยู่ก็ประมาณ สักเกือบๆจะสิบรุ่น แต่พอดีว่า หยิบออกมาไม่ครบ ก็ อันนี้ส่วนที่กำลังทำภาพทำวิดีโออยู่ เนี่ยครับ รุ่นนี้ก็จับถนัดมือนี่ ใบมีดตัวนี้ก็จะเป็นตัวตันโตะ แต่ว่าถ้าเป็นทรงนี้ทางอเมริกาจะเรียกว่าตันโตะ Modify คือทำให้ ทำสไตล์ใบของญี่ปุ่นนะตันโตะ แต่ว่าทำให้แหลมขึ้น ก็ออกไปทางต่อสู้ครับ คือ BENCHMADE เนี่ยจริงๆในบ้านเราอ่ะตามระบบออนไลน์ที่ซื้อขายกันอยู่อ่ะของปลอมค่อนข้างจะเยอะนะครับ ซึ่ง BENCHMADE จริงๆราคาค่อนข้างจะสูง นะครับนะครับ BENCHMADE ยู เอส เอ บรรทัดล่างก็จะเป็นชื่อรุ่นนะครับ ห้าสามห้า เนี่ยก็คือเป็นชื่อรุ่นของตัวนี้ รหัสรุ่นเขาจะเป็นตัวนี้ ห้าสามห้า เขาจะตีไม่เหมือนกันนะครับ รหัสรุ่น บัคเอา คือรุ่นนี้เนี่ยจริงๆเล็กนะครับ ดูก็ค่อนข้างจะเล็ก เล็กและบาง บาง แต่นี้เวลาเราจับใช้งานมัน ถนัดมืออย่างแบบ เหลือเชื่อครับ คือถ้าเราพกเนี่ยตัวไม่ใหญ่มากเลยรุ่นนี้ เนี่ยครับ ตัวไม่ใหญ่บ้า ตัวค่อนข้างจะ โอเคเลยแล้วเบาเบา ตัวนี้น้ำหนักไม่เยอะน้ำหนักมันเบามากเลยนะครับ เพราะว่า และของ BENCHMADE เนี่ยที่ราคาสูงหนึ่งหนึ่งเลยก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว BENCHMADE นะ ใบมีดเขาจะอยู่ในตระกูลพวกนี้ เอส สามสิบ วี หรือไม่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย ตัวนี้ตัวนี้ก็หมื่นกว่าบาท ซี พี เอ็ม นะครับ คือตัวใบมีดตัวนี้เนี่ย อันนี้ไอของรุ่นนี้นะครับ ออกแบบมาสำหรับใช้งานตกปลาในทะเล ก็เขาก็บอกว่าลดการเกิดสนิมค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ใช้งานได้เต็มที่ Water BENCHMADE หรือก็จะพวกบาริซอง บาริซองเราก็มีอยู่ ตัวนี้จะเป็นตัวเลิกผลิตแล้วเนี่ย กดปุ๊บหนึ่งเห็นไหมครับ ดีดดีดเขาจะดีดออกมาเลย เนี่ย ดู นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ บาริซอง ไม่กล้าควงครับ พอจะควงได้แต่ไม่กล้า เพราะว่ากลัวเวอะ นะครับ เป็นมีตัวนี้จะเป็นเหล็ก ดี ทู นี่ เก็บก็พับเก็บธรรมดาปึ๊บ ครับหรือว่าตัวนี้จะเป็นมีดเข้าป่าของเขา นี่ครับก็จะเป็น เอส สามสิบ วี นี่สโตนวอน นี่ด้ามตัวนี้จะเป็นยางนะครับ แล้วก็เป็น full tank ก็คืองานละเอียดสวย งานละเอียดสวยก็เป็นแบรนด์หนึ่งอ่ะที่จีนก๊อปเยอะ เพราะว่า ราคาของเขาจะสูงมาก คืออย่างเงี้ยเล่มตัวเนี้ยหมื่นกว่าบาท อันนี้ก็แปดเก้าพันพวกเนี้ย คือระดับราคาของเขาสูงมาก คือแปดเก้าพันหมื่นนึงอ่ะ ก็เลยทำให้แบบบางทีจีนก๊อปออกมาแล้ว บางเล่มทำมาเนี้ยบหน่อยอะไรหน่อยเหมือนหน่อยก็มาขายกันสองสามพัน ตัวนี้ เอส สามสิบ วี เนี่ยเป็นไม้ เห็นไหมครับ งานก็จะเนียนเรียบกริบเลย เนี่ย แล้วพอจีนเขาก๊อปออกมาเนี่ย แล้วเขามาขาย สามพัน สองพัน อย่างเงี้ย บางคนก็คิดว่า เขาซื้อมีดราคา สองสามพัน แล้วคือของแท้ จริงๆไม่ใช่นะครับ คือมีดบางยี่ห้อเนี่ยราคาเขาหลักหมื่นครับ เนี่ย นี้ก็ใช้เต็มที่เข้าป่า ป้องกันตัว ตัวนี้ก็ เห็นไหมครับ เอส สามสิบ บี นี่ นี่ ชุบ นี่ แล้วเนี่ยก็คือระบบล็อกของเขาเนี่ยที่ค่อนข้างจะดังอะครับ เขาจะใช้ระบบล็อกตัวนี้ Exit นะครับ ระบบตัวเนี้ย ก็คือเป็นเลื่อนเลื่อนเบี่ยงตรงนี้ลงมาแล้วก็พับ แต่ตัวมีดเขาอะที่ผลิตออกมาก็จะมีอยู่สองแบบนะครับ ก็จะมีประเภทที่ เนี่ยอันนี้มีล็อกสองชั้นอย่างเงี้ย ก็คืออันนี้มันเล่มเล็กบางทีพกติดตัวอย่างเงี้ย ก็กดล็อกสองชั้นเอาไว้ เวลาเปิดก็เปิดไม่ได้ล็อกเอาไว้อย่างเงี้ย ก็กันกันได้ safe safe มันก็เปิด safe ก่อน นี่ safe เขาก็นิ่งนะครับ นี่พอกดกดก่อนแล้วเลื่อน กดก่อนแล้วเลื่อนตึ๊บนี่เลื่อนมาแล้ว แล้วก็เปิดใช้งาน ตัวนี้มันจะเป็น spring action อยู่ข้างใน นะครับ ก็คือฝังสปริงไว้ข้างในเนี่ยเปิดนิดเดียว นิดเดียวชุบ แต่จะผิดจากหลายๆแบรนด์นะครับ เพราะว่าระบบเนี้ยบางแบรนด์บางยี่ห้อเนี่ย ใช้งานแล้วน่ากลัว ใช้งานแบบแบบบางทีเราไม่กล้ากดเลยคือแข็งด้วยอะไรด้วย แล้วมีดมันออกแบบ แบบพอแข็งปุ๊บปุ๊บมันจะพลาดไปโดนมือครับ หลายแบรนด์จะเป็นอย่างนี้แต่ตัวนี้ไม่เป็น เนี่ยคือเห็นเห็นอย่างเงี้ยคือคืออันนี้เป็นมีดไซส์เล็กนะครับ ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สามนิ้ว นะครับ ปกติบ้านเราที่เขาซื้อกันเยอะจะเป็นสามนิ้วครึ่งขึ้นไปครับ ตัวนี้จะอยู่ในช่วงสามนิ้ว แต่ว่าถ้าเอาไว้ใช้งานจริงๆพกซ่อนหรืออะไร ก็โอเค เนี่ยครับ อย่างเงี้ยสองสี เป็นแบบ full tank ตัวนี้ก็คือเป็นมีดเข้าป่าของเขาแล้วครับ ก็จับใช้งานได้เลย หน้าหน้ากว้าง ก็ ในส่วน BENCHMADE เดี๋ยวผมจะมารีวิวเป็นเล่มๆอีกทีหนึ่งพร้อมกับรายละเอียดนะครับ เพราะว่าพอดีว่าผมยังไม่ได้เตรียมรายละเอียดเอาไว้บางตัว เดี๋ยวผมจะรีวิวเป็นเล่มๆให้ เพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนเป็นยังไงจุดเด่นยังไง ก็อันนี้ก็เหมือนมาแนะนำตัวว่า BENCHMADE เราก็มี นะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ทางร้าน หนึ่งศูนย์เก้า แคมป์ด้วยนะครับ ก็ถ้าจะติดต่อกับทางร้านที่จะตอบเร็วที่สุดก็ในทางเพจ เพจ หนึ่งศูนย์เก้า CAMPTHAI นะครับ ส่วนบางทีที่โพสต์ใน คอมเมนต์ Facebook ไอ้เฟซไอ้คอมเมนต์ใน YouTube อะบางทีทางร้านอ่านไม่ทัน ไม่ไม่ได้เราไม่ได้ <laughs> ไม่ได้เข้ามาดูในในตัว YouTube บ่อย นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยที่ตอบทาง YouTube ล่าช้านิดนึง ก็ วันนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราจะมา รีวิวรายละเอียดแต่ละตัวแต่ละตัวกับข้อมูลแต่ละอันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวไหนเหล็กอะไร คุณสมบัติพิเศษยังไง ให้เพื่อนๆ ได้รับชมอีกทีหนึ่งอ้อ แต่ว่าจะฝากไว้ว่า เราจะดูก็อย่างที่บอกให้เราดูอย่างเงี้ย ดู BENCHMADE แล้วก็ดูชื่อรุ่นให้มันตรงกับตัว เนี่ยครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ มาตรฐาน นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ